สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำศิลปะรูปบ้านนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้มีกระดาษสีแดง กระดาษสี เขียว กระดาษสีขาว กรรไกรกาวเราก็ต้องวาดสี่เหลี่ยมกับวงกลมให้ตามใจชอบนะครับ ก็จะมาทากาวด้วยบ้านของเราในบ้านในฝันนะครับ ทากาว แล้วครับ บ้านในฝันของผมพระอาทิตย์ที่กั้นรั้วและ และก็บ้านต้นหญ้าต้นหญ้า ต้นไม้ ที่ที่ส่งจดหมาย และก็ดอกไม้ ที่ทางเดิน ถ้าถ้าคนว่างจะมาประดิษฐ์กับปันก็คอมเมนต์กับปันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ปันก็ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอเกิดกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องปันวี ช่องปัน YouTube ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ของปันนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ See you นะครับ